ดำ
ถอยไกลแล้ว
สี่สามสามประกายเพชรจับสี่สามหกพัชรพลรอ ดำ
นะ
สี่สามหก พัชรพลจับสี่สามเจ็ด ธีรศักดิ์รอ
แม่นบอกตัวนี้บอกตัวนี้บอก
ดำ
ดำผู้นั่นบอก ผู้ต่อไปบอก
สี่สามเจ็ด ธีรศักดิ์จับ
นี่บอก
สี่สามเก้า ธีรพัฒน์รอ
ดำ อุ้ย
สี่สามเก้าธีรพัฒน์จับ ห้าแปดสี่ทศพลรอ ดำ
ไปหา